สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านค่ะ สำหรับดวงสัปดาห์นี้เปิดไพ่ระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคมนะคะ ไพ่เรื่องทั่วไปขึ้น 8 ถ้วย มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจค่ะ อาจจะต้องจำใจจากลาหรือว่าละทิ้งอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ ไพ่การเงินคือ4เหรียญ สัปดาห์ก่อนคงใช้เงินไปเยอะนะคะ มาสัปดาห์นี้ก็เลยค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ใช้จ่ายระมัดระวังมากขึ้น รายได้ก็ค่อนข้างเงียบ ก็เลยต้องเซฟตัวเองไว้ก่อนค่ะ ส่วนเรื่องการงานขึ้นดวงดาว งานราบรื่นไปได้เรื่อยๆไม่ลำบากค่ะ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ อาจจะเป็นช่วงหยุดพักผ่อนด้วย เพราะว่ารู้สึกสบายๆกับงาน คนวันจันทร์ถ้าหากตกงานก็ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนค่ะ สำหรับสุขภาพไพ่9เหรียญค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีทั้งกายใจ ส่วนความรักขึ้น6เหรียญช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี อีกฝ่ายมีแต่ให้ อีกฝ่ายก็เป็นผู้รับ ทางที่ดีควรปรับสมดุลให้เท่าเทียมกันนะคะ ทั้งให้และรับเท่าๆกัน และทุกอย่างจะราบรื่นยืนยาวค่ะ